ตอนนี้นะคะเจด้าก็อยู่ร้าน KENN'S นะคะ เป็นร้านครัวซองนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าร้านมาก่อนเวลานิดนึงนะคะ วันเสาร์เขาเปิดแปดโมงครึ่งนะแปดโมงครึ่งวันปกติเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แต่ก็มานั่งรอขนมปังนะคะ ตอนนี้จะได้กินขนมปังน่ากินมากเวอร์นะคะ ตอนนี้อยู่ซอยสาทรเจ็ดนะคะ หรือว่าซอยฮ่องกงนั่นเองนะคะโอ้อากาศดีอยู่ยังไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงแล้วล่ะ รออีกไม่นาน เดี๋ยวได้กินขนมปังนะคะ วันนี้เตรียมมาแบบว่าสีแดงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานภารกิจยูทูบเบอร์นะคะ เจด้าสตอรี่เจด้ารู้โลกรู้ อย่าลืมกด subscribe นะคะ คุณพี่บายอยากกินอะไรคะวันนี้
ก็มีครัวซองอร่อย
ครัวซองอร่อยนะคะ ร้านนี้ครัวซองอร่อย เพราะว่าเขาทำเป็น homemade
homemade นี่
คุณพี่บายอยากกินกาแฟกับครัวซองนะคะ
เชฟก็ออกทำเองตื่น ตั้งแต่ตีสี่
<laughs> ชื่อร้านอะไรคะ
มี coffee นะเคนเคน
KENN'S
เคนเคนเคน มีซอเสือกลัน อ๋อร้าน
วันนี้แต่งตัวหล่อไปไหนคะ
ไปเป็นอะไรนะคนถ่ายรูปให้ มือกล้อง ตากล้องตากล้อง
ตอนนี้นะคะ เชฟก็กำลังทำขนมอยู่ เราก็นั่งรอขนมน้ำลายไหลไปก่อนนะคะ เพราะว่าร้านเป็นเปิดเป็นโมงครึ่ง เขาก็จะอบใหม่ๆทุกวันนะคะอีโอ้ขนมปังจ๋าโอ้ร้านนี้นะคะ มีแต่หนุ่มๆนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีหุ้นส่วนกันสามคนนะเพื่อนๆ ขนมปังยังไม่ได้อบนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะน่ากิน นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาร้าน KENN'S นะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าขนมปังร้านนี้อร่อยมากนะคะ ก็เลยวันนี้ดันด้นมาไกล เพื่อมากินขนมปังเดี๋ยวก็จะมีลูกค้าประจำมารอแล้วนะคะ เหมือนเราเลย แต่เราไม่ใช่ลูกค้าประจำนะคะ เพิ่งมาครั้งแรก ระหว่างนี้นะคะเราก็มาแอบ ชมนะคะว่าคาเฟ่เนี่ยเขามีชื่อเสียงติดอันดับหนึ่งในสิบของร้านครัวซองที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะคะได้บรรยากาศร้านแบบต่างประเทศนะคะเป็นร้านครัวซองเล็กๆนะคะหุ้นส่วนเขามีอยู่สามหนุ่มสามคนนะคะก็จะมีเมนูเป็นครัวซองหมดเลยนะเพื่อนๆนะคะเอ่อที่ร้านเนี่ยจะเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะประมาณเวลาเปิดเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งนะคะในวันธรรมดาถึงบ่ายสามส่วนวันเสาร์นั้นนะคะมาอย่ามาไวนะคะเจด้ามาไวเกินไปนะคะร้านเขาเปิดแปดโมงครึ่งนะคะตอนเช้า ครัวซองเนี่ยเขาก็จะตื่นมานวดแป้งตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะเจด้าก็ไม่แนะนำให้เพื่อนไปเร่งพ่อครัวนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้กินนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าคิวเขาก็เยอะเวอร์อยู่แล้วนะคะเหมือนตามที่เราเห็นผู้คนมากมายมายืนรอคิวพร้อมๆกับเจด้าตอนเช้าวันนี้นะคะ ครัวซองมีตั้งแต่เป็นครัวซองเปล่านะคะในวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นนี่คือครัวซองเปล่านะชิ้นละหกสิบห้าบาทค่ะแล้วก็เขาจะมีช็อกโกแลตครัวซองนะคะซึ่งเป็นเมนูโปรดของเจด้าที่อยากจะชิมมากเวอร์ในวันนี้นะคะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะอัลมอนด์ครัวซองแปดสิบห้านะคะส่วนใครที่ชอบครัวซองที่เป็นแซนด์วิชนะคะก็จะมีแฮมชีสครัวซองนะคะแล้วก็ที่เป็น stick ตรงนั้นเป็นเบคอนนะคะเพื่อนๆคือตอนที่รอครัวซองมันหอมมากเวอร์มันหอมอยากแบบว่ากินทั้งจานนั้นเลยทีเดียวนะคะแต่เราต้องรอคิวค่ะของอร่อยต้องรอคิวนะคะ หนุ่มน้อยของเราก็กำลังทำ แฮมชีสครัวซองนะคะเดี๋ยวเขาจะใส่ชีสแล้วก็จะใส่แฮมเข้าไปแล้วก็เข้าไปอบให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ เจด้าสั่งทุกเมนูเลยที่เขามีนะคะพร้อมกับกาแฟของคุณทิวาแล้วก็กาแฟเย็นของตัวเจด้าเองนะคะระหว่างนี้อยากให้เพื่อนๆนะคะมาเกาะ ตู้ขนมดูกับเจด้าดูสิมันน่ากินมากเลยอะเหลืองสวยน้ำตาลทองโอ้ยอยากจะกัดกินทุกคำที่นั่งของร้านนะคะมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆประมาณ สองสาม โต๊ะนะคะส่วนมากจะถือกลับบ้านกันนะคะถึงคิวเจด้าแล้วเออน้องคะพี่เอาทุกเมนูเลยค่ะจัดเต็มมาเลยค่ะดูจากตามหุ่นพี่แล้วเออหิวมากนะคะจัดมาเลยค่ะอ๋อน้องๆเขาก็มายืนรอคิวนะคะนี่คือกาแฟของคนที่ว่าผู้ชายที่ดื่มกาแฟ ยากเวอร์ที่สุดในบ้านนะคะดูหน้าตาค่ะนะดูหน้าตาของคนดื่มกาแฟนะคะตอนเช้านะคะทำหน้าดึกดื่ยดึกดื่ยแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะผู้คนก็เริ่ม มาทยอยมามากขึ้นมากขึ้นนะคะ ครัวซองที่นี่เขาจะไม่ใส่จานเสิร์ฟให้เรานะคะ แม้ว่าเราจะกินที่ร้านก็ตามค่ะ เขาจะใส่ถุงกระดาษให้เรานะเพื่อนๆ เราก็มีหน้าที่ไปเอา napkin นะคะ หรือว่าทิชชู่เช็ดปากที่เป็น ออยู่หน้าเคาน์เตอร์นะ สีดำเขาจะมีทิชชู่ให้นะคะ เอาทิชชู่เนี่ยมาจับขนมกินเองค่ะ ชิมกาแฟนิดนึง โอ้โอเค อร่อยนะคะ ผ่านค่ะ สามผ่านนะคะสำหรับกาแฟเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าครัวซองที่เจด้าสั่งมา มันจะน่ากินขนาดไหนเพื่อนๆ โอ้ตื่นเต้วตื่นเต้วนะคะ สั่งไม่มากค่ะ ประมาณสิบชิ้นเท่านั้นเอง โอ้ดูสิมันสวยฉ่ำมากเลย ชิ้นนี้คืออัลมอนด์ครัวซองนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปค่ะ จะเป็นอะไร โอ้นี่เป็นแฮมชีสนะคะชิ้นนี้แฮมชีสค่ะ แล้ว bacon stick ของเราอยู่ไหน bacon stick bacon stick อยู่ไหน อยากกินมากเวอร์นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับเจด้าค่ะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง
Come true. My dreams come true.
My dreams come true. Come true. My dreams come true.